สมีได้สำบายดี อ้ายน้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลสุผู้สุคน
สิไปหยังเนี่ย
ว่าสิมาหาแนวไปแกงใส่ไก่ซั่นนี่
หาหยังโอ้คือได้มีดอีโต้อันใหญ่แท้
นั่นแหละก็สิมาเอาหยวกเนาะ
อ้าว
ใช้ละหยวกที่ใส่ปลาหยวก
ปลูกกล้วยไว้หยังไปขอเจ้าของเพิ่นตัว
เจ้าของก็เจ้าของ
<laughs>
เจ้าของกล้วย
นี่แม่ต้นนี่แม่ ต้นมันยอดก็ดอกมานี่เพิ่นบ่มื้อนี้แม่มันมีหยวกบ่นี่นี่นี่ที่เพิ่นตัดยอดมันทิ่มนี่
ใส่ ห้วย
มันมีบ่
มันมีบ่ มันออกอันนั้นเลย
หาออกหยัง สิไปหาไสซั่น
มันออกไปแล้ว
น้องเนยไปไสวะ เบิ่งพี่น้อง ผักงามงามพี่น้องผักเพิ่น ยายหนุ่ยกำลังขุดแปลงมัน แต่ของหมู่เพิ่นงามแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องพูนพูนพูน พ่อใหญ่ เจ้าคือบ่เฮ็ดคือเพิ่นนี่
เฮ็ดใส่
เฮลโหลสวัสดีค่ะ มาหาขอผักขอมีเด้อพี่น้อง เจ้าของปลูกกินบ่ทันบ่แม่นว่าปลูกกินบ่เป็นปลูกอยู่มันบ่ทันอันนี้ มันก็ตั้งแตกพี่เงี้ยหนึ่ง มีคะน้ามีกวางตุ้ง น้ำก็เอาในสระนี่
ใส่ละคนหน่อยใส่
ใส่คนหน่อย
ใส่คนหน่อย
น้องเนยทำอะไร <laughs> สวัสดีค่ะยัง สวัสดีจ้านาน น้องเนย คนนี้พ่อแหลมตั้งชื่อให้เด้เนี่ย
ขายส่ง หนาว
เพิ่นเกิดวันแม่บ่
ไม่เอาลงไปไว้
พ่อจะจำได้บ่จะตั้งชื่อให้เพิ่นชื่อว่าจังไดนี่
อิหยังล่ะ
เอ้า
ฮะ มาริวัน
เออเพิ่นเกิดวันแม่
แม่นเอาบ่นี่
ฮะ
เอาบ่มาริวัน
เอ้าบ่เอาจังไดก็เด็กหญิงมาริวันอยู่นั่นเด้
นี่
เขาว่าเขาสิตั้งไว้เป็นอนุสรณ์ ว่าอัน ว่ายายแหลมตั้งชื่อให้ว่าซั่น ผักพี่น้อง
ม่วนได้มาริวันเนาะ
อุ้ยจำได้ยามใดเฮาสิได้แย่งของเฮาพ่อใหญ่ผักนะ
เอาบ่โดนดอก เอาไปหาการกล้วยไป
อัน นกมันกินของฉันเบิดแม่เอโล มันกินอันยอดคะน้าแหม่ บัดอันนี้มันคือบ่ออกมา
มันหลายเนาะ
โอ้ยจังไดคอยว่าไปจิกยอดขาดเบิดสุต้นเลย
นกกอกมันมักก็ผัก
เออสิได้เอาแหพ่อใหญ่มาครอบไว้อยู่ นี่เด้อพ่อใหญ่เจ้าเบิ่งตัวอย่างหนึ่ง
บ่เอาดังขาดมาเฮ็ด
อันนี้หอมหยังหอมแบงบ่
หอมแดงค่ะ
ได้พันธุ์มันมาได้ใส่
ตลาดนัด
โอ้นี่ล่ะหนูอยากได้หอมอันนี้เบิดไปนี่แปะเบิดไป
หมดแล้ว ซื้อมา40 บาท
โอ้ยฉันละไปฉันเอาหัวหอมอันหัวหอมแขกไปเหน็บไว้หั่น เออมื้อแลงตลาดนัดเดี๋ยว
หอมแขกมันไปไหนมันก็บ่แซ่บคือกัน
เอามันหัวใหญ่ๆเด้พ่อใหญ่มันถือกว่าหอมไทยเด้เดี๋ยวไปเบิ่งหมูก่อน อีน้องเนยกินข้าวยังลูก
ไป
เอาต้นกล้วยต้นไหนเจ้าก็หาแม่
เอาบักหุ่งไปอ้อมไทยไป
โอ้ย นี่เพิ่นเลี้ยงฮอดหมูเด้พี่น้องเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงอีหลีปลาเพิ่นก็ในสระ อันนี้หมู
บักหุ่งท่านเอาไปกินนี่แค่ไป
ตัวน้อยมีบ่ เอ้าคือว่า แนมพอวออยู่หมูไปใส่เบิด โอ้ย <laughs> เขาขายนี่จากเหลืออีหลาผู้เดียว ยกข้อพอวออยู่เพิ่นหิวเด้นี่ อันนี้อัน คืออันน้องสาวเจ้าของบ้านเนาะพ่อเนาะ น้องสาวเจ้าของบ้านที่เฮาอยู่
เออ แม่น
ใจดี ใจดีครอบครัวนี่ใจดีเบิดพี่น้อง ที่จริงบ้านนะเพิ่นบ่ได้คิดค่าเด้เนาะพ่อเนาะแต่เฮาให้เพิ่นซื่อๆเนาะ
เออ
เออ
อยู่
เออ
อยู่ต้องเฮียนเจ้าของนี่แหละ
นี่ อยู่ซ้ำเฮียนเจ้าของพ่อแหลมว่า นี่หมูกำลังตะหักเลยเนี่ย ป้าไปหาหยวกป้า อันนี้แม่มันอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ หมูมาเยี่ยมหมูพี่น้องมาเนี่ย แม่หมูมาเยี่ยมลูกหมู มาเด้อมาเด้อ
เอาบักหุ่งมาไปอ้อมไทย
โอ้ย ไก่บักแสบสิให้มาเอาบักฮุงไปออมใส่ไก่พี่น้อง
มันแซ่บอยู่เด้ล่ะ
เบิ่ง บักฮุงก็บ่ได้ซื้อพี่น้องพี่นะ
เฮ้ยเอายัง
โอ้
ฮะ
โอ้
ถ้ากินตั้งแต่ไป
หน่วยบักฮุงอะ
ปาดมันกรอบบ่เลยนี่
ฮะ บักฮุงมีกรอบบ่กรอบบ่พอ
กรอบนี่ โอ้ยบักไงเลย โอ้ยบ่ผิดล่ะ
มันกินบ่เบิดเด้มันหน่วยใหญ่
กินบ่เบิด หน่วยหนึงหน่วยหนึงเอาหน่วยนั้นมึง
ฮะ
นั่นหน่วยมันเขาเป่งมันอยู่
สิไปแกงใส่บักฮุงบ่
เออ
โอ้ยเสียดายไก่เด้
เสียได้เบิ่ง
<laughs> เฮาบ่เอาหน่วยใหญ่เนาะเพราะว่าเฮากินบ่เบิดเนาะเสียดาย
นี่
บักม่วงก็กำลังออกดอก บักนาวก็มีหน่วยพุ่น
ไป
โอ้ยเพิ่นพอเพียงอีหลีพี่น้องอยู่แบบเพียงพอและพอเพียง
นี่ล่ะสวนย่อมสวนย่อม
สวนยอมเพิ่น
เอาว่าตะไคร้
ตะไคร้เรามีอยู่ ไปไหม ไปกลับบ้านไป บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายย่าก่อน <laughs> อีน้องเนย เด็กหญิงมะลิวันเพิ่นว่าให้พ่อแหลมตั้งให้เพิ่นเกิดวันแม่ <coughs> เพิ่นว่าอันบ่แม่นหยังเด้ ซื้อม่วนบ่ม่วนก็สร้างสิเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เพิ่นว่า <laughs> ได้อ้างคนว่า ซื้อนี่ได้แต่ใดมาว่าซั่น ก็สิได้บอกเขาว่า ยายแหลมตั้งให้เพิ่นว่า <coughs> พ่อแม่เพิ่นเจ็บท้องออกลูกปึ๊บแล่นมาหาพ่อแหลมเลยเด้ <coughs> คลอดแล้วคลอดแล้วได้ผู้หญิงพ่อแหลมตั้งชื่อให้แน่ว่าซั่น อยากได้เป็นอนุสรณ์เพิ่นว่า
พอมันสว่าง
ฮะ พอมันวันเฉลิมบ่แม่นบ่
พอมาเฉลิมแม้นเกสร
เออพอมันเฉลิมวันเฉลิมแม้นเกสร
นี่เกสร
แม้นเกสร
เออ
พ่อมันเกิดวันที่5 ธันวา
พรเกิดที่5 ธันวาเพิ่นนะ เออ นี่ที่แรกเฮาตั้งใจว่าเฮาสิมาเอาอันนี้ เอาต้นกล้วยเอาหยวกกล้วย ไปแกง แต่เราเปลี่ยนใจ พี่น้องเคยกินบ่ อ่อมไก่ใส่บักหุ่ง
มันบ่มีก็สิตัดไปเสียดายมัน มีอยู่ละต้นนึงอยู่ เอาว่าซั่น
ป่ะเฮาไปเบิ่งสวนพุ่นอีกป่ะ
บ่ไปขอเมียอัน
พูนสวนพุ่นแหม
ไหน
พุ่นสวนพุ่นก็งามแล้วพุ่น
สวนใด
พุ่นหนูสิไปเบิ่งคะน้านำ
ใช้สวนใด
นี่เลี้ยวเขานี่
ของไผนี่
ของแม่ยายนาง
ของพี่ ของพี่น้องเพิ่น
ของแม่ยายน้อยบ่แม่นแม่ยายนางจำชื่อเพิ่นผิด ของพี่น้องเพิ่นคือกัน อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพี่น้องนี่ บ้านเพิ่นพอเพียงอีหลี เพียงพอและพอเพียงคือกัน เพิ่นมาหดไปพอ อันกำลังงามคือกัน ฮะ
ขอต้นไหนเบิ่ง
บ้าเพิ่นปลูกใหม่เอาบ่ได้ กล้วยเพิ่นขยายใหม่ นี่บู๊ยผักสลัดกำลังงาม
เนี่ยกะหล่ำบ่นี่
ไหน
นี่
คะน้านี่อันนี้ผักสลัดอันนั้นคะน้า
นี่
เออ มาหนูสิพาเจ้าไปตามหารักแท้ เจ้าคือว่าอยากพ้อแท้รักแท้นี่ พ่อใหญ่อันลกต้นอันนี้ให้หนูแหน่จัก4-5ต้น
ลูกต้นหยัง
ต้นคะน้านี่เอาหม่องใดมันทีๆเด้อ ขอในเด้อแม่ใหญ่น้อย
โอ้ยไม่ใช่มืดสนอก
บ่เจ้าของเพิ่นซื้อไม่ใหญ่หน่อยสิไม่ใหญ่มืดจังได เอาจับตำๆได้ไหมล่ะ เอาไดมาทีๆของเพิ่นน่ะหนูสิไปแปะของหนู หนูคือลกยากแท้พ่อ มันหาขี้ขโมยนี่เขามาเห็นก่อนเลยนี่ พูนทางทีๆพูนทางพูน มุมพูนแม่พูนพูน พูนมุมพูนพูน
จากมุมใดนะ
นั่นแม่จะบ่ฮู้หม้องทีๆบ่พูนพูนพูน
มันหากมันบ่เป็นตาเอาบ่เอา
อ้าวมันติดอยู่แล้วคะน้านั่น พูนแม่พูนแจมกีมกันอยู่พูน
สิไปเอาจังได๋
ขอเบี้ยคะน้าเพิ่นไปปลูกมาพอแล้ว ถือ รู้คือเอาของเพิ่นหลายบอกว่า4-5ต้น
ไป
ไปพี่น้องไปไป เอาออกก่อน
มา มาพี่น้องมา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 
ไปหยัง
มาพอแล้วพอแล้วรักแท้
พ่อหยัง
รักแท้
ใส่
นี่แล้วรักแท้โอ้ยสวย
โอ้ย
นี่รักแท้
นี่บ่
นี่แล้ว
นี่บ่จะตามหารักแท้นี่
เนี่ยสาวเตย
โอ้ยมีหอดสาวเตย
มีหอดสาวเตยป๊าด
สาวเตยกำลังงาม
คือว่าไปแช่น้ำกิน เขาต้มเนื้ออ่อนบ่
สรุปเฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
ไป เฮ็ดหยังก็อู้ไปซะก่อน จังค่อย ติดตาม
เอาสำหรับมื้อนี้
สิพาไปหากินน้ำความสูง
เอาสำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้
คลิปนี้
จบไว้เท่านี้ซะก่อนพี่น้อง
คลิปนี้
คลิปนี้เศร้าไว้ใช่ไว้แค่นี้ซะก่อน คลิปหน้าสิเฮ็ดหยัง พี่น้องติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สำบายดี สำบายดี
สวัสดีค่ะ